ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะว่าจะมาทำ Empty Video นะคะ Empty Video นะคะก็จะเป็นการรีวิวนะคะของที่ใช้หมดแล้วนะคะ ของที่ใช้หมดแล้วนะคะ จะบอกว่ามีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ของที่ชอบนะคะปอก็จะบอกว่าซื้อต่อแน่นอนนะคะ ของที่ไม่ชอบนะคะปอก็จะบอกว่าฉันไม่ซื้อต่อนะคะเขวี้ยงทิ้งอย่างแน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูแล้วไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็จะเริ่มด้วยหมวดสกินแคร์ก่อนนะคะ หมวดสกินแคร์อย่างแรกนะคะที่ใช้แล้วหมดเยอะที่สุดนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ cleansing นะคะ จะบอกว่าโปใช้เยอะมากๆของ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ จะบอกว่าใช้ดีจริงๆ คือใช้แล้วชอบมากๆ สูตรสีชมพูนะคะทำไมรู้สึกว่าใช้เยอะกว่าใช่ไหมสูตรสีชมพูนะคะก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือ sensitive skin นะคะ สูตรสีฟ้านะคะก็จะเหมาะกับคนที่ oily skin นะคะ หรือคนที่เป็นสิวง่ายนะคะเพื่อนสีชมพูนะคะเพราะว่าใช้เป็น everyday use เลยค่ะ คือแบบว่าใช้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ หรือถ้าวันไหนนะคะปอรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนกำลังจะเป็นสิว รู้สึกว่าเฮ้ยมีผดเฮ้ยกำลังจะเป็นสิวเพราะว่าใช้สูตรสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะบอกว่าปอมีสต็อกอีกประมาณโหลนึงนะเพื่อนๆเพราะว่านี่จ้าหมดไปแล้วก็คือน่าจะเกินโหลนะเพื่อน2 4 6 8 10 12 14 ขวดนะคะ ที่อยู่ตรงนี้คือจะบอกว่าเยอะมากๆค่ะ ต่อไปนะคะหมวด cleansing นะคะก็เป็น cleansing milk จาก Biore นะคะ ชื่อว่า Biore Makeup Remover Cleansing Milk นะคะ จะบอกว่าคือใช้ดีมากอันเนี้ยจะบอกว่าหมดไม่รู้กี่ขวดแล้ว แต่คือหมดไปก็แบบว่าลืมตัวไง ก็ทิ้งไปจ้ะ แต่คืออันนี้นะคะคือหมดแล้วนะคะ เก็บให้ดูไว้อันหนึ่งนะคะเพื่อนคือตัวนี้นะคะปอใช้กับวันที่ปอรู้สึกว่าปอเมคอัพเยอะๆเมคอัพหนาๆหรือทากันแดดเยอะๆนะคะ เราแบบว่าพรมน้ำค่ะ ให้บอกว่าหน้าเปียกนะคะ แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มนะคะ แล้วก็วนบนผิวหน้านะคะ แล้วก็ล้างออกนะคะ จะบอกว่าเฮ้ยเครื่องสำอางคือแบบว่าหลุดออกหมดจดจริงๆนะจ๊ะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ก็ไปลองดูได้นะคะกับ Biore Cleansing Milk นะคะ ยังไม่เหมาะกับหมวด Cleansing นะคะ Cleansing อีกอย่างนะคะของ b f e t a นะคะ อันนี้จะเป็น Cleansing Water นะคะ อันนี้เป็น Cleansing Sheet ของ b f e t a นะคะ จะบอกว่า 2 ตัวนี้นะคะปอใช้เวลาปอไปเมืองนอกนะคะ เพื่อนจะบอกว่าอันนี้คือเขาขวดเล็กจิ๋วดีแล้วเขาฝาปิดคือปิดสนิทมากๆ คือใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เหยาะเอานะคะเพื่อน แล้วก็ cleansing sheet นะคะ จะบอกว่าสะดวกสบายมาก เราก็แค่เปิดนะคะ แล้วก็มีแผ่นชีทใช่ไหมแล้วก็เช็ดได้เลย คือเราไม่ต้องพกสำลีไม่ต้องพกแบบว่า micellar water อันนึงหรือสำลีอันนึง อันนี้คือแบบว่าจบในหนึ่งเดือนจริงๆนะคะ อันนี้คือจะบอกว่าเหมาะกับการไปเมืองนอกหรือพกไปต่างจังหวัดนะคะ หมวดสกินแคร์ต่อไปนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ซาวาซู First Care Activating Serum EX ตัวนี้นะคะก็จะเป็น free serum นะคะ หลังล้างหน้านะคะ ก็จะบีบ2ปั๊มนะคะ แล้วก็ถูถูถูแล้วก็ดมสูดกลิ่นโสมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบว่าแปะแปะแปะลงไปบนผิวหน้านะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ดีนะเพื่อนๆ จะบอกว่าหลายคนนะคะ ถามปอมาว่าเฮ้ยมันดีจริงหรอ เพราะว่าเขาใช้แล้วรู้สึกว่าไม่เห็นผลใช่ไหมปอจะบอกว่าให้ใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรนะเพื่อนๆ เพราะว่าอันเนี้ยปอใช้ 90 มิลนะคะ กว่าจะแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะ รู้สึกว่าอยากจะไปซื้อขวดต่อไป คือจะบอกว่าปอใช้มา 90 มิลนะเพื่อนๆ คือตอนแรกนะคะปอเป็นเหมือนเพื่อนๆเลย คือใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลเหรอ เฮ้ยมันช่วยเหรอ แต่คือพอใช้ไปใช้มานะคะ คือใช้ทุกวันเช้าเย็นนะเพื่อน คือมันเห็นผล คือหน้าปอรู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้น รู้สึกว่าหน้ารู้สึกว่านุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อน ก็จะบอกว่าใช้ดีสามารถใช้ตามได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาที่นานหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะหมวดสกินแคร์นะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ จะบอกว่าไม่รู้กี่กระปุกแล้ว ไม่รู้กี่กระปุกแล้ว คือแบบ เนี่ย นี่แค่หยิบมาให้โชว์นะ ก็คือขนาดนี้นะคะเพื่อน อันนี้ก็คือขนาด 50 มิลนะคะ อันนี้ขนาด 100 มิลอีก 2 ขวดนะเพื่อน คือจะบอกว่า เฮ้ย คือมันถูกกับผิวหน้าเราจริงๆอะคือปอเป็นคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายใช่ไหม ก็คือจะบอกว่าเฮ้ยมันใช้ดีจริงๆนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันทำให้ผิวปอแข็งแรงมากขึ้น ไม่เป็นสิวง่ายขึ้น หรือบอกว่าไม่มีพงไม่มีผดอะไรง่ายขึ้นนะคะ และตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ หลายคนนะคะก็คือใช้ดีไปเลยหลายคนนะคะ ก็คือแพ้นะคะ หลายคนก็คือใช้แล้วไม่เห็นผลนะคะ จะบอกว่าเพื่อนๆลองใช้แบบปอดู คือปอใช้1ปีเต็มแบบทุกวันเช้าเย็น ทุกวันเช้าเย็น คือมันเห็นผลนะแก คือจะบอกว่าบางคนอ่ะเขาก็ถามผมมาว่าเฮ้ยใช้ติดต่อนานไปอ่ะ มันดีเหรอ เพราะว่าบางคนเขาใช้1เดือนเว้น1เดือนเว้น1เดือนเว้น1เดือนแบบนี้ใช่ไหม แต่คือพอรู้สึกว่าพออัดเลยจ้ะ1ปีค่ะ ใช้ไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะเซรั่มตัวนี้นะคะ คือจะบอกว่าผิวหน้าของฉันก็คือนี่จ้ะ ผิวดีไหม ผิวดีไหม ไม่ได้ว่านะว่าตัวเองผิวดีหรือไม่ดีนะเพื่อนๆ แต่คือให้เพื่อนๆดูเองว่า เออชอบผิวบ้างไหมนี่จ้ะ อันนี้คือตัวช่วยชีวิตของเปาเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันทำให้ผิวเปาอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือนี่เลยค่ะ กันแดดของ Biore นะคะ Biore UV Aqua Rich Watery Essence SPF 50 บวก PA ถึง 4 บวกนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดดตัวโด่งดังของ Biore ใช่ไหมแต่คือเปาไม่เคยลองใช้เลยเพื่อนๆแต่คือพอมาลองใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีอ่ะ เฮ้ย มันไม่เหนียวอ่ะ เฮ้ย มันรู้สึกว่ามันเข้าหน้าไปเลย มันซึมไปเลยนะคะเพื่อน จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เขาเป็นครีมกันแดดเนื้อน้ำนะคะ เพื่อนจะบอกว่าใช้ดีมาก คือหลายคนที่ใช้ครีมกันแดดเนื้อครีมอยู่อ่ะ เปลี่ยนมาใช้เถอะ เหมือนเปานะคะ เมื่อก่อนใช้ครีมกันแดดเนื้อครีมใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหนียวเหนอะหนักหน้ามันรู้สึกมันหน้านะคะ อันนี้ค่ะครีมกันแดดแบบน้ำนะคะ คือใช้ดีมากๆนะคะ และสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือเปาใช้ครีมกันแดดตัวเนี้ยอย่างต่อเนื่องใช่ไหม กระของพ่อนะคะลดลงจากเพื่อนคือดิฉันโดนไฟ คือไฟในห้องสตูมันเยอะมากใช่ไหมไฟเพดานเอยไฟแบบว่า softbox เอยแต่กระของดิฉันนะคะคือลดลงนะคะเพื่อนคือจะบอกว่า amazing มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะไม่รู้ว่าอยู่ในหมวดสกินแคร์หรือเปล่านะคะ แต่คือน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ เพื่อนจะบอกว่าใช้ดีมากของ Optifree นะคะ Replenish นะคะ จะบอกว่าแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้นะคะก็คือเพื่อนบอลแนะนำมานะคะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะว่าดีนะคะเพื่อนจะบอกว่าเปามีปัญหาเกี่ยวกับการแช่คอนแทคเลนส์แล้วเอามาใส่แล้วรู้สึกว่าแสบตาเพื่อน แต่ตัวนี้จ้ะไม่แสบตาเลยคือ Amazing จริงๆ เพื่อนคือเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแกใช้ตัวเนี้ยไม่แสบตาแน่นอน เฮ้ยแกตัวเนี้ยล้างคราบแบบว่าโปรตีนแบบว่าในคอนแทคเลนส์ได้อย่างดี เฮ้ยมันจริงเพื่อนๆแคปจ้ะแคปจ้ะไปซื้อค่ะ ถ้าใครบอกว่าดวงตา sensitive แบบเปานะคะ คือไปซื้อจากตัวนี้เลยจ้ะ ต่อไปนะคะก็ไม่รู้ว่าอยู่ในหมวดสกินแคร์หรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำหอมของ Zara นะคะ เป็น Zara White นะคะ จะบอกว่านี่นะคะทำไมมันใช้ดีทำไมใช้ปังนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมพกพาใช่ไหมปอไม่ได้เอาไว้ฉีดตัวนะคะ เพื่อนปอเอาไว้ฉีดห้องน้ำสาธารณะนะคะ เวลาเราไปใช้ห้องน้ำที่ห้างใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ปอก็ฉีดไปเลยจ้ะ 4-5 ฟืนนะคะ ก็ฉีดไปเลยจ้ะกลิ่นนะคะก็คือจะหอมนะคะ เวลาเราใช้ห้องน้ำนะคะ จะบอกว่านี่นะคะคือแนะนำเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขานะคะ ไม่ฉุนนะคะ คือหอมมากๆนะคะ และคือขวดแพคเกจิ้งของเขานะคะ ก็คือสามารถพกพาไปไหนตอนไหนได้ คือพกพาไปใส่กระเป๋าใส่นู่นใส่นี่กระเป๋าคลัชก็ใส่ได้นะคะเพื่อนเพราะว่ามันนิดเดียวเองนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นหมวดของเมคอัพนะคะ อันแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะจองแซมมุนนะคะ Essential Star Sealer Foundation นะคะ จะบอกว่าเป็น Favorite of the Year 2019ของเรานะคะ แต่หมดแล้วจ้า คือหมดแล้วเพื่อนๆ คือแบบไม่เหลือแล้ววันนี้ใช้คือบีบออกมา คือเป็นโบเบแล้วจ้า คือต้องซื้อใหม่แล้วจ้า Essential Star นะคะของจองแซมุนนะคะ แต่จะบอกว่าปอไม่ได้ใช้ฝั่งคอนซีลเลอร์หมดนะคะปอใช้ฝั่งของรองพื้นหมดนะคะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์ปอไม่ได้ค่อยใช้อ่ะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์อ่ะปอใช้ของ Tarte ค่ะ นี่จ้ะอันต่อไปนะคะก็คือ Tarte นะคะ ก็คือหมดไปแล้วจ้ะ2แท่งนะคะ ภายในปีนี้คือเร็วมากๆเพื่อน คือจะบอกว่าปอใช้คู่เนี้ย คือเลิศมาก ใช้รองพื้นของจองแซมุนใช่ไหมแล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ Tarte คือจะบอกว่า ไม่อยากจะพูดมันดีอะมาเมื่อกี้พูดถึง Tarte Shape Tape Concealer ใช่ไหมจะบอกว่า หมดไปแล้วถึง2อันน่ะ คือบ้าหรือเปล่าแท่งเท่านี้ที่ฉันใช้ไปแล้ว2อันนะคะ ภายในปีนี้คือจะบอกว่าปอเป็นคนที่ชอบใช้คอนซีลเลอร์มากแล้ว ตัวเนี้ย คือมันเหมาะกับสภาพผิวมาก มันไม่ตกร่อง มันไม่แห้ง มันไม่อะไรไปเลยเพื่อนๆแล้วใช้กับ Beauty Blender คือแบบ คือไม่ต้องพูดเลยว่ามันดีแค่ไหนอะหมดไปแล้ว2อันนะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็เป็น Holika Holika Metal Glitter นะคะ จะบอกว่าปอมีทั้งหมด4อันแต่คือลืมไปไง คือทิ้งไป1อันนะคะเพื่อนแต่คือจะบอกว่าปังมากๆ คือเป็นแบบว่า glitter ที่แบบว่าละเอียดมากๆ แล้วก็ดูพุ่งมากๆนะคะเพื่อน ถ้าใครอยากได้ glitter ดีๆนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ Holika Holika นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นหมวดของคิ้วนะคะ ก็จะมี 3 อันให้ดูนะคะ ก็คือนี่เลยจ้าของ Cosluxe นะคะของ World 88 นะคะ แล้วก็ของ Super Shade นะคะ ทั้ง 3 อันนี้นะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะคะ เพื่อนของ Cosluxe นะคะ จะบอกว่าเขามีให้เลือกหลายเฉดสีนะคะ เพื่อนแล้วก็ปอรู้สึกว่าปอชอบ Cosluxe ก็คือเนื้อของเขาอะคือมันแข็งดี เวลาเขียนคิ้วแล้วมันไม่หักง่ายแล้วมันแบบไม่ดูเป็นก้อนเหมือนเพื่อน แต่ปอรู้สึกว่าปอไม่ชอบแปรง spoolie brush ของเขา เพราะว่าแปรง spoolie brush ของเขามันแข็งนิดนึงนะคะ ส่วนของ World 88นะคะ ก็คือปอชอบของแปรง spoolie brush เพื่อนคือจะบอกว่าแปรง spoolie brush ของเขาคือใช้ดีมาก คือใช้ดีจนบอกว่าตกใจนะเพื่อน คือปอทดลองดินสอเขียนคิ้วมาหลายแบรนด์นะคะ แต่แปรง spoolie brush ของ World 88คือนุ่ม คือเกลี่ยสีคิ้วได้ดีไม่เป็นก้อนคือนุ่มมาก ถ้าใครได้ลองนะคะ แปรง spoolie brush ของ World 88คือแบบดีมากๆนะคะเพื่อน แต่สิ่งที่โบรู้สึกว่าไม่ชอบก็คือ packaging คือแบบ หลุดแต่เพื่อนๆคือหลุดออกมาแบบอย่างเงี้ยคือหลายอันมากๆของ World 88ที่ปอมีนะคะ แล้วมันก็หลุดแบบนี้ทุกอันนะคะ เพื่อนโบรู้สึกว่าเฮ้ย packaging ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ส่วนในของ Super Shade นะคะ จะบอกว่าเปาไม่ชอบเนื้อของเขาเลย คือหักง่ายมากเพื่อนๆคือบิดออกมาแค่เนี้ย หักแล้ว บิดออกมาแค่เนี้ยหักแล้วคือจะบอกว่าเนื้อของเขาคือหักง่ายมากๆค่ะแต่สีของเขาคือสวยมากๆ คือสีเขียนคิ้วของเขาคือสวยจริงๆเพื่อนๆแล้วคือเขามาพร้อมกับแปรง spoolie brush แป้งของเขาก็คือมีความนุ่มอยู่นะเพื่อน ก็คือแบบว่าไม่ได้แข็งเท่า Cosluxe แต่คือไม่ได้นุ่มเท่า World 88คือจะอยู่ระดับกลางๆนะคะ แล้วก็มาส่วนของอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์นะคะก็จะเป็นของ Mistine นะคะเพื่อน Mistine นะคะปอมีทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็คือ Mistine Super Black Fix Liner นะคะกับ Mistine Super Black ธรรมดานะคะ เพื่อนจะบอกว่าสิ่งที่ปอซื้อต่อนะคะ ก็คือฝั่งนี้ค่ะเป็น Mistine Super Black ธรรมดานะคะ เป็นแบบว่าแท่งสีเงินๆนะคะ จะบอกว่าแท่งเนี้ยใช้ดีมากทุกคลิปดิฉันใช้ Mistine Maxi Black อันนี้นะ แต่ในส่วนฝั่งสีแดงนะคะปอรู้สึกว่าปอไม่ชอบเท่าไหร่ซื้อเฉยๆนะคะเพื่อนถ้าให้ซื้อต่อนะคะ ก็คือแท่งสีเงินนะคะ คือซื้อต่อแน่นอนนะคะ ที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนเพราะว่าแท่งสีแดงนะคะปอรู้สึกว่ามันไม่ติดทนเท่ากับแท่งสีเงินอะคือแท่งสีแดงรู้สึกว่าเฮ้ยเขียนไปแล้วรู้สึกว่าเลอะเลอะง่ายมากเพื่อนแต่แท่งสีบอกว่าสีเงินอะมันเป็นฟิล์มค่ะ เขียนไปยังไงก็ไม่เลอะนะคะ สุดท้ายนะคะเพื่อนจะบอกว่าลืมจริงๆนะคะ เพราะว่ากล่องมันใหญ่แล้วคือปอไปวางไว้ที่อื่นนะคะ ก็คืออันนี้จ้า โลจูคิดมาร์กนะคะจะบอกว่าใช้ดีมากๆ คือใช้ดีขนาดไหนคือไม่ซื้อเป็นแผ่นแล้ว คือซื้อเป็นกล่องยกโหลนะคะ เพื่อนอันนี้พอซื้อจากแมคโครนะคะ จะบอกว่าเฮ้ยมันใช้ดีแล้วคือแมคโครคือขายถูกมากนะคะเพื่อน ถ้าใครนะคะอยู่ใกล้แมคโครนะคะก็ขอแนะนำนะคะ ซื้อเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ก็คือมันซื้อ 6 ชิ้นนะคะ ฟรี 6 ชิ้นในกล่องใช่ไหมมันเฉลี่ยแล้วอะตกละแผ่นละ 20 บาทนะเพื่อนคือถูกมากๆนะคะ ก็คือด้านในนะคะก็จะมีแบบนี้เลย คือเขาแถมมาเลย 6 ชิ้น แถม 6 ชิ้นก็คือ 12 ชิ้นนะคะ แค่แบบว่า 200 กว่าบาทเพื่อนๆก็คือตกแผ่นละแบบประมาณ 20 บาทเพื่อนๆคือแบบ คือคุ้มมากๆนะคะ แล้วเราจะคิดตรงนี้นะคะทำไมถึงใช้ดีนะคะ เพราะว่าเปามาร์กหน้านะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้านุ่มขึ้นแต่งหน้าติดมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใช้เปลืองก็รู้สึกว่าเฮ้ยสบายกระเป๋านะคะเพื่อนก็ถ้าใครอยู่ใกล้แมคโครนะคะ ก็ไปซื้อได้นะคะโลจูกิสมานะคะ จะบอกว่าใช้ดีมากๆนะคะ สาขาบอลนะคะมีแค่2สูตรนะคะ ถ้าสาขาไหนนะคะ มีมากกว่านี้นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ก็หมดเรียบร้อยนะคะกับ Empty Video นะคะ จะบอกว่าเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีทั้งของที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ เพื่อนก็ไปเลือกเอาเองนะคะ ว่าจะเลือกซื้อตามอันไหนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้านล่าง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะ ถ้าใครไม่ subscribe นะคะ ก็ช่วย subscribe ตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ วันนี้ไปแล้วนะคะก็น่าจะกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ